สวัสดีครับอยู่กับช่องสุดหล่อน้องรักนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว
Skin butterfly asuna นะฮะ อันนี้ย้ำไว้ก่อนนะคะว่าเป็น
ใช่ครับ
mod นะครับ แค่เอามารีวิวเฉยๆนะครับ
เล่นๆนะ
วันนี้น้องก็จะมาเล่นแบบหนึ่งรุมสามเลยฮะ
ผมก็จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
โอ้ เจอล็อกซี่เอนโซแล้วก็วิปนะฮะ น้องจะไหวหรือเปล่า
โอ้โห
นี่นะฮะเป็น
มีตัวตัวเก่งๆจังเลย
อันนี้เป็นแค่ mod ขอบคุณ mod จากช่องไพลอตนะครับ อ่านว่าอะไรอ่ะขี้เกียจตัดต่อด้วยไป นี่นะฮะนี่คือ
ไปแล้
skin อาสึนะนะฮะ
ว วันนี้นะ แต่ผมไปฟาร์มก่อนนะครับ ทางวันนี้ต้องไปฟาร์มข้างบนนะครับ
น้องหมอนทองเอาเร็วน้องหมอนทองเอาเลยตีตีเลยน้องหมอนทอง
ปึ๊บ
มันชื่อหมอนทองนะเพราะเวลามันตายผมมันสีทอง
ปึ๊บ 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 ใช่ใช่ใช่
ไปตีตัวต่อไป
รอปึ๊บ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 
ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ
ดูมือสิครับ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ปักจบ
จบ จบ
ตีให้ตายเลย
จบ จบ
เหลือบอทสามตัว
จบ จบ ไอ้เนี่ยจะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ล่างล่างเออ
ไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องไปฟาร์มไม่ต้องไปฟาร์มไปกันป้อมก่อนลูก
ไม่ฟัง ดูป้อง อ่า
อ่าตอนนี้นะครับวิ่งเข้าไปหาแล้วครับสามลุมหนึ่งจะไหวหรือไม่ อ่าจังหวะนี้ครับตีครับตีครับตดเข้าไปครับเอาแล้วครับโอ้โหไม่วิ่งตามไปฮะอัพ ulti ไปครับจังหวะนี้กระโดดขึ้นเลยฮะ
โอ้เจ็บครับเจ็บครับเปิบเปิมเปิม
เอาแล้วครับจังหวะนี้ skill สอง
เปิม
skill หนึ่งวิ่งเข้าไปครับตบโป๊ะ
เอ อเจ็บครับ
เป๊ะอืดกด skill หนึ่งก่อนนั่นแหละนั่นเอาไม่ตายฮะพี่น้องโอ้โหจบเลย
ไปไหนไอ้น้องไปไหนครับเออ โอ้โหมันกลับป้อมครับจังหวะนี้ นะครับภาพสีแดง นั่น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 
เออใช่ลืมบอกไปถ้าเกิดว่าน้องปุณตายนะครับตาต่อไปก็จะเป็นของผมนะใช่ไหมปุณ
ใช่ครับ
กระโดดทุ่มเลยกระโดดใส่เลยปัง
ปึ๊บ ตุ้มนี่แหละไอ้เหี้ยจะมาเดินครับจะมาเดินตุ้ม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 
อะไร อะไร อะ ไร ถอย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 
ตุ้มกลับบ้านกันแล้ว
น้องหมอนทองเกือบตาย
โอ้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อันฮะน้องหมอนทองถึงกับต้องวิ่งร้องไห้กลับบ้านเลยนะฮะ
อืม กลับบ้านก่อนนะครับ เลือดไม่ไหวแล้ว
วิ่งกลับบ้าน วิ่งชนป้อมเลยได้ไหมฮะเอาหมอนทองหน้าแหกฮะ
นี่ ตีบอมตัวเองครั้งหนึ่ง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น พูดกลางๆหน่อยได้
นะครับ <laughs> รู้ นี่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 หมุนหมุนหมุนติ้วหมุนติ้วไปพอแล้วแค่นี้แหละครับ
ไปไปไปเดินต่อ
ไม่ต้องเต็มเงินเลย ทำค่ะอุ้ย
โอ้ป้อมแตก
อือหือ อือหือใครทำป้อมฉันแตก
ใครทำฉันล้างหา
ใครทำป้อมผมแตกใครทำป้อมผมแตกใครทำป้อมผมแตก
ใครทำป้อมตกแตก ใครทำป้อมเออไปกระท่อม
โอ้โห ตี
มาเดินเข้าไปฮะ
ตีกับดังปิด
ตอนนี้ครับสู้กับวิปครับวิปโอ้โห
ฟิกเกอร์ไปแล้ว
flicker หลบทันฮะเลือดเหลือเพียงติ่งนิดเดียวเท่านั้นฮะน้องสำหรับน้องหมอนทองของเรา
เจ็บ จุด กระจุด
เอานะน้องก็จะวิ่งกลับบ้านไหมกลับบ้านได้แล้วเอาวิ่งชนป้อมเป็นหนึ่ง
น้องเขาจะ
step ครับหน้าเป็นแผลเลยฮะหน้าสวยๆของอาซึนะจัง
สวยไหมทุกคน
นะกลับบ้านเพื่อไปฟาร์มเลือดครับไม่ใช่ฟาร์มเลือดครับฮิวเลือดครับจังหวะนี้ฮะเลือดจะเต็มแล้วครับเลือดเต็มแล้วเอาไม่เต็มครับผมพอดีน้องเขารีบครับ
ปล่อยละ ไม่ต้องเต็มก็ได้ครับผมก็
ปัง
แค่แตก
นี่ไงนี่ไง
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
นี่ไง โดนเฮ้ยเขาเขาสู้ก่อน
ไปไหนอ่ะ เขาไปไหนอ้าว
ไหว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 
ปึ๊บปึ๊บ
ปังปัง
ตูมแตก
วู้
วิชแตก
นี่สามหนึ่งนะครับเนี่ยนี่สามหนึ่งหรือหนึ่งนี่สามลุมหนึ่งหรือหนึ่งลุมสามกันแน่นะ
อันกลาง ดูดูเอ้ย
ดูเอ้ย
<laughs> โดเลมีฟาซอนลาทีโอ้ยจะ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 
ชิ้นส่วนตกค่ะน้องพี่น้อง ตายตายตาย
ตาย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 ไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายฉันไม่อยากตายตอน
เอื้อมา อ่ะครับตอนนี้นะครับสลับมาที่ผมเล่นเองบ้างฮะ
และจังหวะนี้นะ
โอ้เพิ่งเลเวลเจ็ดเองนะฮะฝั่งนู้นเขาเลเวลหกเลเวลหกเลเวลเจ็ดแล้วลิ้นพันหมดแล้ว
จังหวะนี้ครับตา
นี่แม่น้องหมอนทองน้องหมอนทอง
น้องมนทองเนี่ยท้องท้องขึ้นไปทั้งสวรรค์เลย
เอาละครับจังหวะนี้ครับอาซูนะจังจะวิ่งปกป้องป้อมได้หรือไม่ปังครับแตกไปหนึ่งตัวแล้วฮะ
อีบีบอลจะแตกแล้ว
จังหวะนี้ครับเอาละผมจะปกป้องป้อมได้หรือไม่ปกได้หรือไม่จะป้องได้แล้วครับผมจังหวะนี้อะไรยังไม่ตาย
จะแตกแล้ว กระโดด ตูม ตูม ตรงนี้นะครับจังหวะนี้นะครับน้องหมอนทองได้ไปฟังนะครับ
ไปฟาร์มต่อนะฮะ จังหวะนี้ผมก็จะวิ่งไปตีมังกรไฟนะฮะ
ดูฟ้ามังกรจะไหวหรือเปล่ากระโดดบินเลย
จะบอกให้นะครับว่า butterfly เป็นตัวที่โกงมากๆนะครับ
ตุ่มตุ่ม แตกสวย
เป็นตัวที่บางคนก็ไม่ชอบกันนะแต่เพราะว่ามันกวนติงมากเลย จริงๆจริงๆเวลามันกระโดดใส่ทีน่ะ
ไม่อยากจะเชื่อพี่เป็นมามาตีป้อมแล้ว
ไม่ต้องใช้ ulti หรอก
ตี อันติช่องใช้
จริงๆใช้ก็ดี เนี่ยเอาให้เลยอ่าวิ่ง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 นอน
ใช้กด ไปไหนอะ
ปังปังปังเป็นไงครับอาสึนะจัง
มันไปไหนอะ ดี บางครั้งก็ดีนะครับสกีอันติเอ้ยไม่ใช่อันติไม่รีโหลด
พี่จะ พี่จะรีวิว skin ดูนี่นะครับทุกคนนี่นี่นะนี่
หมอนทองอันติไม่รีโหลด
อ่าอันนี้ skin อันนี้เป็น skin ไอ้ไม่ใช่ดิ skill นะครับ อันนี้ skill หนึ่งฟึบหล่อเท่นี่ skill สองครับ
มันไม่รีโหลดด้วยอ่ะ
ฟึบเห็นไหมเท่ปะ ulti ulti ใช้ใช้
บางอัน มันก็จะไม่มี
เพราะว่ามันเป็น
บางอันมันก็จะไม่รีโหลดนะ
มันจะเป็นความสามารถของ butterfly
ไปเร็ว
ก็ไล่
ตุ้ม
ปัง
กระโดดบินใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบจบเลยดีกว่า จบป้อมแล้วก็จบคลิป โอ้ยโดนดึงโดนดึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิบช่างหัวมัน
โอ้
เอาดิเอาดิคาบอนะคาบอนะคาบอนะนั่นไงฮะพี่น้อง
โอ้
แบบนี้เดี๋ยวพี่โชว์ เอา
เง
สังใครสังเกตบ้างว่าอาสึนะร่างสองมันผมยาวกว่าร่างแรก อันนี้จริงๆนะ ไปดูคลิปหลายคลิปมาละ กิดง่ายไกลหงิดอะไรงี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำคลิป
จะ รีวิวตัวไหนรีวิว skin ไหนดี
เอ่อรีวิว
คลิปต่อไปจะเป็นรีวิว skin ไอพวก อะไรดีวะเนี่ย อะไรนะไอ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 อาจจะเป็นริโปอิจิโกะอะไรอย่างงี้นะครับ
คาบุโตะ
ก็น่าจะเป็น โอ้
ซูนะ
ยโดนล่าเขาป้อม มาดิ มาดิ อาจจะเป็นชิบหายนั่นไง ตายเกิดตายเกิดตายเกิดขาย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 
ตานี้นะก็จะเป็นตาของผม
อะไรยังไม่ตายมันมีตายเกิดเอาให้ปุนก็ได้อะ
จังหวะนี้นะ
วิ่งวิ่งมาฟาร์มก่อนไหมเอ้ยได้มา ตูมนี่ไง skill สองรอบเอาเลยนั่นแหละอ่ะอ่ะไม่ไม่วิ่งตามอ่ะวิ่งตามได้เลยเดียว
ปึ๊บปึ๊บ ไปแล้ว มันดูดเลือดได้เหรอ
ไม่รู้ดิ
อืมเรียนคือ
คลิปต่อไปจะเป็นการรีวิว skin ของอิจิโกะอิจิโกะอิจิโกะนะฮะหรือไม่ก็อาจจะเป็นเทลอันนานะครับ
คาบุโตะ พูดผิด อ่าประตูขังนรก
หรืออาจจะเป็นนี่เลยก็ได้อะไรนะเอิมนาคอดิเมนชันนะครับ
เฮ้ยมันทำอะไรกันเนี่ย
ปัง
ตุ่ม ตุ่ม
แรงไหมแรงไหม butterfly
แรงครับ
น้อง butterfly เอาเลยเอาเลยไม่ต้องกลัว
แรง มาทำไมอ่ะตูม
แทงแล้วไงอะแทงก็ตีเลือด
ตูม ตูมตีกับปูม
ไหล หายเป็น
โป้ง
ซ้ายอ้าว
มันจะไปไหนก็ช่าง
จังหวะนี้เอฟเฟกต์ต้องมา
ตีนี่ตีนี่สวย
เอาละครับจบป้อมได้เลยหรือไม่ครับจบป้อมเลยครับจบป้อมได้ไหมเอาค่าอีกตัวหนึ่งครับฆ่าล็อกซี่เลยฆ่าล็อกซี่เลย
เปิบเปิบเปิบ เปิบเปิบ เปิบ เปิบ
ตีป้อมก่อนนะอ๋อเอาเอาเลยสามตัวนะอือหืออือหือ
เปิบ อือฮึไปละ
เมามันแตก มาครับตาผมนะ
อือ
โอ้โหจังหวะนี้ตายครับน้องหมอนทองผมทองอีกแล้ว
จังหวะนี้นะครับ
จังหวะนี้ครับโอ้โหสามตัวนี้กำลังจะไปตีป้อมเรานะอีกสิบวิทันไหมเก้าแปดไม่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 
อืม แปด เจ็ด
มาแล้วน้อง
หก ห้า สี่สาม
น้องหมอนทองกันป้อมได้
สอง หนึ่งเร็ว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 ไปเร็วไปเร็ว
ปัง วิเอนโซแม่งไม่แตกแล้วครับจังหวะนี้วิบจะอยู่รอดหรือไม่โอ้ยโดนดึงอีกแล้ว มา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 ไม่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 หู
เกือบ
หู
ป้อมเกือบ
เกือบแตกป้อมเกือบแตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวใจพี่ปิงเกือบวายตาย
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นขอขอ
พี่ปิงอย่าเพิ่งไปไกลป้อม
ได้ได้ขอแปลงร่างเป็น asuna แป๊บ ฉันน่ะจะปกป้องป้อมให้ได้เลยค่ะแล้วฉันก็จะตีป้อมของเขากระโดดขึ้น
ป้อม ดิฉันจะไปปกป้องป้อม
ฉันน่ะ เริ่มจะไม่ไหวกับแกแล้วนะเฮ้ย
เองค่ะ อ่าอยู่นี้ก็เป็นเสียงผู้ชาย
<laughs> คิริโตะ คิริโตะ เดี๋ยวคราวหน้าคิริโตะว่ะแฟนอาสึนะ
เอาวัน
เอาแม่งดึงคีบว่ะล็อกซี่ดึงคีบ
หลัง ใช้พี่ปิงบอก
ฮะ เบียคุยะ
ไม่ใช่ เออใช่ใช่บีโคยะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นบีโคยะ
จังหวะนี้กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นกระโดดขึ้น เบียคุยะปุณไม่มีตัวละครเลยอย่าเพิ่งรีวิว
เบีโคยะ
อิจิโกะ
ใช่ก็ต่อไปอิจิโกะ
ต่อไปก็จะเดี๋ยวต่อไปอาจจะเป็นอิจิโกะก่อนเลยหรือไม่ก็คิริโตะหรือส่วนใหญ่จะเป็นอนิเมะนะครับพอพอดีน้องชอบอนิเมะ
เออ อ่า
ปังเอาไม่ตาย
โดนดึงคอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาสึนะจังขอจบป้อมนะเจ๊เพื่อจะได้ไม่เป็นการยืดเยื้อคลิปนะครับจบป้อม
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะใกล้จะจบแล้ว
ไม่ไหวแล้วนี่นี่
นี่
จบครับผม
จบครับ
ไป
บ๊ายบายสวัสดีค่ะแล้วก็อย่า
แล้วก็ แล้วก็ช่องสุดหล่อน้องรักขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ของช่อง Alpha เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย